But yeah, there's a few food vendors down here. And
แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
Yeah, there's a few down here. Yes, ma'am.
ซุมนี่ขายเสื้อขายผ้าทางนี้ขายเสื้อขายผ้า คนหลายหลายพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน ยืนต่อคิวซื้อเสื้อผ้า ขายตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาแตงกวาดองเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นว่าพี่น้อง เฮ้ยเห็นบ่เนี่ยบักแตงกวา Pickle อะไรนะต่อคิวซื้อหยังพี่น้องโอ้ยเรียงคิวเข้าไป สิกินแตงกวาดอง พิซซ่า แตงกวาฮอทดอก เอาลงไปพี่น้องเอ๋ย นี่ในซอยเอานะพี่น้อง ไปจนสุดซอยนู่นนะฝั่งทางนู่นเป็นที่ยายหมายทำงานเนาะจ้ะเนาะทางโน่นที่ยายหมายทำงาน ดูสิดูสิพี่น้องจ้ะยายหมองเห็นไหมยายหมายเห็นงานจ้ะอันนี้ในซอยโรงในซอยที่หมองเห็นงานเลย คนเยอะเยอะแล้วแดดร้อนๆน่ะ กินเบียร์กินเหล้ากินไอ้นี่กันว้ายกินกันได้ยังไงพี่น้องเอ๋ยสองข้างทางเนี่ย จะมีพวกร้านอาหาร พวกเบียร์พวกร้านอาหาร พวกพิซซ่า พวกอะไรนี่ ตลอดตลอดทางเลยเด้พี่น้องจ๋าตลอดทาง ไปจนสุดซอยพี่น้องเอ๋ย
See where it says Jersey? I can't see that.
Watch the part down here.
อันนี้เป็นสตาร์บัคพี่น้องสตาร์บัค ทางนี้สตาร์บัค เห็นบ่เนี่ย เลี้ยงเป็นตับ ต่อคิวซื้อบักแตงกวาดองเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่แม่นบ่ ต่อคิวซื้อบักแตงกวาดองพี่น้องคน ตั้งเทเลออยู่บักแตงกวา โอ้ยยืนต่อคิวพี่น้องเลย ฝั่งทางนั้นเป็นร้านอาหารเป็นทาโก้เป็นเม็กซิกันเนาะจ้ะเนาะ
I'm trying to figure out what they have in a gas bottle or something.
สองข้างทางจะเป็นร้านอาหารร้านเบียร์ร้านพิซซ่า ร้านกาแฟเนาะจ้ะเนาะ มันจะอยู่ในซอยนี่ทั้งหมดแหละพี่น้องซอยที่ยายหมายเฮ็ดงานอยู่นี่ ในซอยนี่เนาะจ้ะลงไปทางนั้นก็จะเป็นสตาร์บัคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปทางพี่งานมันอยู่ทางพี่พวกดนตรีเนาะจ้ะเนาะ เปรียบอาหารอินเดียอาหารเม็กซิโกอาหาร กรีกอาหารอังกฤษอาหารเยอรมนีอยู่ในซอยนี่เบิดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเขาก็จะขายพวกแตงกวาดองพวกอาหารพวกหยังมูนี่แหละพี่น้องเนาะ ทางนี้จะมี music เนาะจ้ะเนาะดนตรีอยู่ทางพูน คนหลายหลายพี่น้อง ขึ้นมาฝนก็กำลังขึ้นมาแน่เป่าตกได้ฝน พวกเราพวกเบียร์พี่น้องเขาเริ่มขายตั้งแต่5 โมงเช้าไหมกินกันตั้งแต่5 โมงเช้าพวกเราพวกเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ แดดร้อนๆไหม ทางพุ่น music พี่น้อง ดีแม่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พวกน้ำพวกค็อกเทล พวก กินน้ำเพลินบ่ได้แม่พี่น้องบักแตงกวาดองมันเปรี้ยวค่ะโคตร เปรี้ยวจนเข็ดแขวแม้แต่ว่าคนอยู่นี่เขากินกินคักกินเนี่ย กินน้ำเพลินบ่ได้ ป๊อปคอร์นก็มีเด้อพี่น้องป๊อปคอร์นก็มีร้านนี้ขายป๊อปคอร์น เจ้าพุ่นน่ะเบ้ยเบียร์พี่น้อง เจ้าเสียวปันใด เบ้อมึงพี่น้อง ต่อคิวโอ้ย คิวยาวเหยียดพี่น้อง
Just eating clouds.
ร้านนี้ขายของที่ระลึกเนาะจ้ะเนาะ
Yeah, but you have to put your ass out.
ต่อแถวซื้อพี่น้อง คนน่ะ ต่อแถวเรียงคิวเขาซื้อ นี่ก็จะยาวลงไปเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น stadium ของเบสบอลเด้อพี่น้องเด้อ เป็น Pirate Game เนาะจ้ะเนาะ Pirate Game เป็น stadium ที่ว่าทันสมัยที่สุดแล้วก็ใหญ่ ใหญ่มากๆ ต่อคิวต่อคิวต่อคิว ฝนกำลังลงพี่น้อง คุกกี้ก็มีทางนี้ ฝนกำลังลงคนก็กำลังหลบ หาที่หลบฝนเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้สายหวานพี่น้องทางนี้สายหวาน ช็อกโกแลตเนาะจ้ะเนาะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ทางนี้ ฝนกำลังลงพี่น้อง คนกำลังเข้ามุมเข้าหลบ คนหลายหลายพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ยฝนกำลังลงพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นซอยเล่นเกมเล่นหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มันจะมีอีก เขาไปอีกสะพานหนึ่งทางนู้นพี่น้อง ฝนลงฝนลง ฝนกำลังสิมาอีกเพิ่งตกเศร้าไปแล้วเมื่อกี้กำลังสิมาอีกฝนฝนฝน มืดดึกคือเลย